สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ อ้าวก่อนจะไปดูชุดบนนะครับ กับฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือ เซียนนาผู้พารวยนะครับ เอาสิพามาเบิ่งหลักร้อยนะครับ เพราะว่าหลักร้อย เฮ็ดไว้ แต่หลักสิบหลักหน่วยนี่ก็ สิลงให้แบบ นั่นนะก็แต่ว่าเฮ็ดเบิ่งหลักร้อยก่อนนะครับ หลักร้อยสองสูตรเป็นคือว่าสูตร หลักร้อยสูตรแรกนี่มันได้ นี่ครับ หลักร้อยสูตรแรกนี่ มันได้3 4 5นะครับ FC ได้3 4 5นะครับได้3 4 5หลักร้อยสูตรแรกนะครับ งวด กับประมาณ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดที่20สิผ่านบ่นะครับ <coughs> หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แต่ว่าแต่ละสูตรมันสิยาวบ่เท่ากันนะครับ แต่ว่า เฮ็ด ให้มันเหลือซ้ำกันนะครับมันจังเบิ่งง่ายนะครับ อันนี้หลักร้อย ได้3 4 5นะครับ บานนี้อันนี้เป็นสูตรหลักร้อยนะครับ เป็นสูตรตัดนะครับ ตัดให้มันเหลือหน่อยนะครับ อันนี้คือสูตรตัดนะครับ ตัด หลักร้อยได้2 3เข้า3 2 5นะครับ อันนี้หลักร้อย ได้2 3เข้า3 9 2นะครับ อันนี้หลักร้อยได้1 2เข้า2 4 6นะครับ งวดที่ผ่านมาหลักร้อยได้3 4นะครับ เข้า3เข้าที่เลขงวดนี้หลักร้อยได้4 5นะครับ ได้4 5นะครับ FC หลักร้อยก็คือ นี่ครับ คือเป็นหลักร้อย งวด สูตรแรก3 4 5สูตร2 4 5ตัดเหลือ4 5นะครับหลักร้อยตัดเหลือ4 5นะครับ อันนี้คือหลักร้อยนะครับ ตัดให้เหลือ2ตัวนะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ บานนี้มาเบิ่งหลักสิบนะครับ หลักสิบนี่เสีย หลักสิบ งวดที่ผ่านมามันเป็นบนลงล่างนะครับ เป็นบนลงล่าง หรือว่าเป็นล่างขึ้นบนนะ ชุด 4 ตัว ชุด 26 เป็น อันนี้คือชุดหลักสิบนะครับ ชุดหลักสิบ อันนี้คือว่าเฮ็ดให้เหลือซ้ำกันนะครับ ชุดหลักสิบ งวดที่ผ่านมากะ 802 802 นะครับ อันนี้หลักสิบนี่จะเป็นสูตรคู่คี่นะครับเด้อ เป็นสูตรคู่คี่นะครับ เข้า 2 งวดนี้ 680 นะครับ หลักสิบ 680 แต่ว่ามีเลขเด่น คือว่าให้เน้นที่เลข 0 นะครับ อันนี้ก็คือเป็น นี่ครับ 680 หลักสิบ ให้วิ่งที่เลข 0 นะครับ งวดนี้วิ่งที่เลข 0 นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย อันนี้เป็นหลักหน่วย หลักหน่วยงวดที่ผ่านมามัน เดี๋ยวผม หลักหน่วยมันขึ้นบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ โอ้ หลักหน่วยลงล่างนะครับ เอฟซี เดี๋ยวเบิ่งชุดนี้ก่อน นะครับ หลักหน่วยลงล่างนะครับ นี่ครับ มันเข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัว มันเข้าชุดล่างนะครับ เอฟซี หลักหน่วยมันเข้าชุดล่างก็คือ เป็นหวยตัว เป็นชุดล่างเป็นของตัวนี้ หลักหน่วย หลักหน่วยมันเป็นนี่ครับ ที่ว่าหลักหน่วยมันเป็นตัวนี้นะครับ หลักหน่วยเป็นตัวนี้นะครับ มันก็ถ้ามาอีกตัวหนึ่งมันสิเป็นเลข 4 ทันทีนะครับ 2 3 4 นี่ แต่ว่าหลักหน่วยมันเด่นที่ 2 3 นะครับ เอฟซี ก็คือเป็น 2 3 บน แต่ว่ามันลงล่างนะครับ อันนี้คือหลักหน่วยนะครับ รู้แล้ว บานนี้ สำหรับหลักหน่วยชุดนี้นะครับ ก็เลยให้เป็นตัวนี้ แต่ว่าก็สิจับตัวนั้น ตัวนั้นก็เป็นตัวจับคือเก่าครับ ตัวที่หลักหน่วยเมื่อกี้นี่ เพราะมันงามอยู่นะครับ 3459 นะครับ 3459 นะครับ หลักหน่วย นี่ครับ เป็น 3459 นะครับ บานออกคู่ออกมาคือเป็นตัวนี้นะครับ นี่เป็นคู่นะครับ ก็คือ ให้เด่นที่เลข 0 นะครับ ก็คือจับ 03 04 05 09 นะครับ นี่ครับ ตามมักนะครับ ก็คือถ้าเด่น 0 ก็คือ 03 04 05 09 นะครับ ในสี่ชุดนี้นะครับ ก็คือ หลักร้อยก็คือเป็น 4 กับ 5 นะครับ ก็คือสาย 4 3 0 403 503 นะครับ 404 504 04 405 505 05 409 509 09 นะครับ ไปสี่ชุดก่อนนะครับ เพราะว่างวดต่อไปก็สิจับ แต่ว่าหลัก 10 นี่ ให้เอฟซีบ่มัก 0 ก็ให้เบิ่งสามตัวนี้นะครับ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญมีตัวจับแล้วนะครับ ก็คือให้เด่นที่เลข 0 นะครับ เอาง่ายๆว่าหลัก 10 จับให้มีตัวเด่นหลัก 10 ตัวหนึ่งนะครับ มีใส่นอ เอาให้เบิ่งเลย เพราะว่ามันมีหลัก 10 ที่ว่าเป็นเลขตัวเดียวนะครับ เป็นหลัก 10 ใส่นอ หลัก 10 เลขตัวเดียว เฮ็ดไว้ใส่เนาะ มันคือเป็น นี่คือ นี่ครับ หลัก 10 หลัก 10 คู่คี่นะครับ คู่คี่เป็นเลขคู่ งวดที่ผ่านมาก็เป็นลูกคู่เข้า 2 เข้าที่เลข 2 นะครับ งวดที่มาเป็นเลขคู่นะครับ เข้าที่เลข 2 ครับ เข้าที่งวดนี้ งวดเกก็เลขคู่นะครับ เลขคู่บาดนี้ เลขคู่บาดมาดูหลักสิบนะครับ อันนี้คือหลักสิบ หลักสิบตัวเดียวนะครับ หลักสิบตัวเดียว ก็คือ ได้ 8 มา 8 ได้ 2 มา 2 ได้ 8 มา 8 ได้ 0 มา 0 ได้ 5 มา 5 ได้ 9 มา 9 ได้ 4 มา 4 ได้ 2 มา 2 งวดนี้ได้ 0 ได้เลข 0 หลักสิบนะครับ มันจะมาหลักสิบตลอดนะครับ ได้เลข 0 ได้เลข 0 ก็คือเด่นที่เลข 0 นะครับ อันนี้คือเป็นหลักสิบนะครับ เอา เพียงได้ FC อันนี้ก็คือเฮ็ดให้เบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ บาดนี้สิจับหลักหน่วย สิหาหลักหน่วยแล้วก็สิหาชุดมาครบสองตัวบนนะครับ มาจับนะครับ ก็สิทยอยทยอยลงนะครับ ว่าสิตัดตัวใดที่แน่ก็คือเอาให้สี่ชุดนี้ก่อนนะครับ เอา ท้ายนี้ก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ FC โชคดี สวัสดีครับ